ครับผมยัง
เราจะเล่นหลักการ ในเมื่อสื่อมวลชนที่มาทั้งหมด และที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านทุกคน คุณเคยรู้มาก่อนไหมว่ามูลนิธินี้ เป็นของใคร ใครเป็นประธาน ใครมีอำนาจเซ็นจ่ายเงิน
อ่าครับ
ไม่มีใครรู้ เพราะว่าถูกคุณกันเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ข้างหน้าบังตลอดคำถามคือทำไมคุณอีฟ ไม่ปรากฏให้เห็นชัดเจน ก่อนที่คนจะลุ่มหลงเอาเงินไปให้คุณเยอะขนาดนี้ ประเด็นผมมีแค่นี้ครับ
ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะ ไม่มีใครลุ่มหลงเอาเงินมาให้ยิบหรอกค่ะ เพราะทุกคนที่บริจาคเนี่ย
ไม่ใช่ครับประเด็น
เขาประสงค์เพื่อ
เนี่ยคุณกันถ้าคุณกันบอกคุณอีฟที่ว่าให้ตอบตามคำถามคือถามว่าทำไมไม่บอก
อ่ะ อย่างนี้ครับ มันกลายเป็นว่าพออีฟพูด ก็เป็นอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้นี่
ผมไม่พูดเชิญครับเชิญ
อ่ะอย่างนี้ นะครับคำถามผมตอบเลยอันนี้ผมไม่ตอบนะผมพูดในมุมผมนะ วันนี้ ทุกคนผมเชื่อว่ารู้ว่ามูลนิธิเนี่ยเป็นมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้แล้วผมก็ดำเนินการอยู่ในมูลนิธิตรงนี้นะครับส่วนมูลนิธิอื่นนะผมเชื่อว่าชื่อของประธานเนี่ยมันสามารถตรวจเช็คได้ไม่มีใครที่จะปิดบังนะครับส่วนน้องอีฟในเรื่องของการออกสื่อ ผลกระแสน้องก็ไป สื่อก็ไปนะครับขับเคลื่อนการช่วยสังคมลงไปไลฟ์ทำพื้นที่ก็ไปนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครปิดบังหรอกแม้กระทั่งตัวอีฟเองที่ลงไปเป็นวิทยากรก็ใช้ว่าตัวเองเป็นประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ นะครับไม่มีปิดบังหรอกครับ วันนี้ ผมถึงบอกไงครับถ้าผมไม่โปร่งใส ถ้าอยากให้ผมนั่งผมนั่งได้
เดี๋ยวครับ
นะครับนั่งได้
ขออนุญาตกลับมาที่ปัญหาเดิมครับ
ครับ
ปัญหาเดิมก็คือเราไปโหนกระแสได้บอกไหมครับว่าดิฉันคือประธานมูลนิธิกันจอมพลังได้บอกไหมครับ
ณวันที่ออกโหนกระแสยังไม่ได้เป็นมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะ
นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณกันมาอธิบายนะตรงนี้ไม่ใช่
ค่ะ
คำถามผมคือหลังจากจดแล้วเพราะฉะนั้นคุณกันอย่าเอาเรื่องโหนกระแสเข้ามาเดี๋ยวเปื้อนพี่หนุ่มอีก
ครับครับ
นะฮะคือเวลาคุณกันคุณอธิบายเนี่ย คุณ overall เนี่ยคุณเล่าอารัมภบท ถ้าคนทางบ้านฟังเผินๆเหมือนว่าจดมูลนิธิแล้วคุณอีฟเคยไปแต่ผมมี record ว่าคุณอีฟไปก่อนนั้นผมเลยกลับมาถามคำถามนี้ต้องขออภัย นะฮะคุณอีฟไม่เคยไปในนามประธาน
ครับ
หลังเป็นประธานคุณอีฟไม่ได้ present ตัวเองผ่านสื่อไหนเลยสักครั้งเดียว
อีฟต้องบอกว่าจริงๆอ่ะอีฟมีใช้นามประธานมูลนิธิค่ะเวลามีคนเชิญไปเป็นวิทยากรต่างๆค่ะก็อยู่ภายใต้คำว่าประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เลยแต่ด้วยงานเหล่านั้นนะคะมันอาจจะไม่ใช่งานที่แบบโด่งดังหรือเป็นที่จับตาจับต้องของสื่อค่ะคุณณวัฒน์
โอเคครับโอเค มันก็คือคำตอบไม่ตรงคำถามผมถามว่าทำไมไม่ชี้แจงกับสื่อเพราะว่าคุณกันเองเล่นอยู่กับสื่อตลอดเวลาแต่คุณอยู่ข้างสื่ออยู่ข้างที่จะมีสื่ออยู่ตลอดแล้วทำให้คนเข้าใจผิดทำไม
อ่ะ
มันถึงไม่
ครับ
present ตัวเองว่าคุณคือคนมีอำนาจ
โอเคครับ
ไม่คุณกันแค่นี้แหละครับถ้าไม่ตอบไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมขอตอบเลยครับ
ไม่ผมถามคุณอีฟคุณกัน
อันนี้ผม
ถ้าคุณกันตอบแทนคนอื่นมันจะกลายเป็นเรื่องของคุณกันไปนะฮะ
ครับโอเค อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ เบื้องต้นเนาะอ่ะพูดตรงๆเลยว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้ว่าตัวเองต้องมีหน้าที่มาตอบออกสื่อนะคะ เพราะว่าการประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ ตามกฎหมายถือว่าให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ
โอเคก็ถือว่าเป็นความโง่ของประชาชนและสื่อละกันนะครับถ้าพูดคำตอบแบบนี้คำตอบต่อไปก็คือ
หนูต้องบอกว่าหนูไม่ได้เป็นคนพูดนะคะ
ถาม ผมพูดครับผมพูดผมโง่ครับผมโง่ นะฮะไม่ต้องเล่นสำนวนหรอกครับทีนี้คนที่เขา
อันนี้
โอเคเดี๋ยวมันกลายเป็นเถียงกันไปเถียงกันมาอย่าง
เราไม่ได้เล่นสำนวนค่ะ
เอา
นี้
มันไม่ได้เป็นการเล่นสำนวนค่ะ
คำถามต่อไป
เดี๋ยว